ตึ๊ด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 สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง I am fahproud นะคะ ก็ตามสัญญาค่ะ ก็คือแบบไม่ทันข้ามวันเลยมารีวิวหนังสือแล้ว แต่ไม่ใช่ของเมื่อวานนะคะ เป็นเล่มหนึ่งที่แบบให้สัญญาเอาไว้นะคะ ว่าเออเดี๋ยวจะมารีวิว ซึ่งหนังสือเรื่องนั้นนะคะ จะเป็นหนังสือแปลญี่ปุ่นนะคะ เป็นแนวอะไรเนี่ยนิยายสืบสวนของคางะเคียวอิจิโร่คดีที่ห้านะคะ เออ เป็นชื่อเรื่องว่าตายวันแต่งนะคะ แปลอ่านญี่ปุ่นไม่ออกเขาแปลมาให้แล้วนะคะ คือก็ spoil ไปแล้วเนาะว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับงานแต่งงานแน่ๆเลย ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะคะ ว่าที่ฆาตกรบอกตนเองฆ่าแต่ไม่ลงมือฮิงาชิโนะเคงฮิงาชิโนะฮิงาชิโนะเคโงะเขียน อิสเรศทองปัสโน แปลนะคะ ขอมารีวิวก่อนเลยแล้วกันลักษณะของเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีจุดเด่นก็คือ เป็นการตามหาฆาตกรนั่นแหละนะ เพราะแนวสืบสวนมันก็ต้องแบบขายอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะเน้นไปในทางที่แบบ เขาเรียกอะไรวะตบตาคนดูได้ง่าย เพราะว่ามันมีการแบบเออสลับ part ของตัวละคร สมมติคนที่หนึ่งนะคะอ่ะบรรยายแล้วหนึ่งคือเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบ มีการแบบว่าในหนึ่งเหตุการณ์แล้วมาอธิบายทีละคนนะคะ แบบหลายคนมีความรู้สึกแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแบบโอเค สมมติเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็นในมุมมองคนที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ ส่วนไอเหตุการณ์ที่สองอาจจะเป็นแบบเอ่อคนที่สามนะคะ แบบมุมมองคนที่สามแล้วเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ต้องไปอ่านเองต้องลองคือแบบเป็นแนวที่ดีนะคะทำให้เรานะคะได้ทำความรู้จักตัวละครนะคะ ไปได้ตัวเลยก็คือแบบ ค่อยๆแบบเข้าถึงเนื้อเรื่องโดยการแบบเข้าถึงตัวละครทีละตัวนะคะ ซึ่งทุกตัวนะคะมีความแตกต่างบุคลิกก็คือต่างกันเลยสิ้นเชิงนะคะ คือรู้ได้เลยว่าแบบอีนี่เป็นใครแต่เขาบอกนะคะ ว่าแบบเออเป็นความคิดของใคร คือแค่การบรรยายตัวละครของ part ต่างๆที่มันแตกต่างกันอะ มันเลยเป็นเสน่ห์มั้งเหมือนแบบมาเหมือนเราเป็นพระเจ้าค่ะ แล้วก็มาอ่านความคิดของคนหนึ่งสองสามสี่ว่าเฮ้ยมึงกำลังคิดอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย แต่ต่อให้เราแบบสามารถอ่านเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ แบบว่าเป็นรายละเอียดตัวละครก็ไม่ได้แบบหมายความว่าเราจะได้คำตอบได้ง่ายนะ เพราะว่าบางเรื่องอ่ะมันเล่าแต่บางเรื่องมันก็ไม่เล่าเว้ยแบบต้องไปจับผิดตนเอง โอเคค่ะเรื่องนี้นะคะ จริงๆจุดเด่นแล้วเราไปอ่านของคนแปลมั้งอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าจริงๆแล้ว ธีมหลักของเรื่องที่ผู้เขียนจงใจในการเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนแนวอากาธาคริสตี้เริ่มต้นด้วยการฆาตกรรมอำพรางสุดท้ายนำไปสู่ห้องเฉลยคดีนะคะ โอเคก็คือเดี๋ยวไปหางานของอากาธาคริสตี้อ่านเพิ่มนะคะ ยังไม่เคยอ่านเลยแต่ว่าท่านนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกันนะคะ พอๆกับเอ่อเชอร์ล็อกโฮม ของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ เออผลงานขึ้นที่ของเขานะคะ ก็จะเยอะหน่อยก็เดี๋ยวไปอ่านนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น feel นั้นซึ่งเราก็ไม่รู้เลยนะว่าต้นฉบับที่เขาแบบกำลังอ้างอิงถึงมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปหาอ่าน โอเค มุมมองที่ผู้เขียนใช้บรรยายแต่ตัวละคร แทนที่จะใช้มุมมองบุคคลที่สาม ยังใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง อะไรอย่างงี้โอเค ก็คือมันทำให้เราแบบว่าอินตามตัวละครได้ง่ายว่าแบบเออแต่ละคนมีแรงจูงใจหมดเลยที่จะฆ่านะคะ ประมาณนี้ทำให้มันแบบยิ่งคาดเดายากเข้าไปใหญ่นะคะ ก็เป็นเสน่ห์มากๆเลยของเรื่องนี้ อืม การสร้างตัวละครนะคะ นี่ มีทุกคนมีปม <laughs> นะคะ ใช่เรื่องนี้มีปมทุกคนเลย ทุกคนแบบจะมีมุมมืดในจิตใจเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ดีดีมากเหมือนแบบเรากำลังเข้าไปแบบ deep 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 ในใจของคนอื่นนะคะ ดีมาก แต่เรื่องนี้ขอบอกก่อนว่ามันจะแอบมีคณิตศาสตร์เล็กน้อยนะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับการนับเลขนะคะ แล้วก็การจับผิดนิดหน่อย ก็คิดว่าเอ่ออาจจะต้องอ่านวนสัก สองสามรอบเลยนะคะ ถ้าแบบมีการอ่านผ่านๆปัดๆอะต้องกลับมาอ่านอีกรอบอยู่ดีนะคะ ก็แนะนำว่าแบบเอออ่านอย่างตั้งใจซะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวงงนะคะ คือตอนจบอะเขาฉลาดมาก เพราะว่าปกติเราเป็นคนที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นน่ะ จะชอบแบบอ่าน spoil ตอนจบก่อน แต่นี่ก็คือแบบ ฆาตกรก็คือคุณ เขาใครก่อนไม่รู้นะคะ คือมันจะ spoil แบบระหว่างเรื่องนะคะ แล้วให้เราแบบจับเอาเอง แต่คือแบบตอนท้ายก็คือแบบไม่มีบอกนะคะ แค่บอกคนนั้นก็คือคุณ จบนะคะ ใช่นั่นแหละ ฉันก็เลยแบบโอเค การอ่าน spoil เนี่ยของเรื่องนี้มันแบบช่วยอะไรไม่ได้แฮะ ก็เลยแบบไปอ่านตั้งแต่ต้นนะคะ จนจบอย่างละเอียดละออ แล้วก็มาคิดเลขคิดไปเจรณาอีกทีนะคะ แต่มันไม่พอทุกคน ฉันก็แบบไปหาบทความมาอ่านด้วยนะคะอะไรเงี้ยที่เขาเขียนถึงเรื่องนี้ก็โอเค get แล้วประมาณนี้นะคะ แต่ยังไม่ต้องไปอ่านนะทุกคนแนะนำแบบให้ซื้อมาอ่านเองก่อนอะมันจะแบบมันระทึกมาก โอเคค่ะ ต่อจากนี้นะคะ จะมีการ spoil เพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่แน่ใจเล็กน้อยเปล่า แต่ถ้าใครแบบไม่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ สามารถ skip ผ่านนะคะ แล้วก็แบบเออไปหาซื้อได้เลยนะคะ ขอเกริ่นก่อนนะคะ ว่านอกจากจะเป็นการบรรยายแหละตัวละครในมุมมองของแต่ละคนนะคะ เอ่อจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน เขาจะพูดอะไรดี การแปลของเขาค่อนข้างลื่นไหลสละสลวยนะคะ อ่านเข้าใจง่ายใครที่แบบเพิ่งหาแนวสืบสวนอ่านก็สามารถอ่านได้นะคะ อย่างเราเคยซื้อเรื่องบ้านวิกลคนประหลาดนะคะ เป็นหนังสือสืบสวนของญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่จำนักเขียนไม่ได้แล้ว เรื่องนี้ดังมาก เขาเอามาจากเอ่อในเอ่อเขาเรียกว่านะ ข่าวในอินเทอร์เน็ต ทวิตเตอร์ something มั้ง แล้วก็มาเขียนเป็นนิยายนะคะ ให้เราอ่านงงนั้นงงกึกกือมากอีหยังวะอะไรเงี้ยงงนะคะ อ่านยังไงก็งง ภาษาที่ใช้พูดก็รู้สึก เข้าใจได้ยากนะคะสำหรับเรายังก็เข้าไม่ถึง แต่อันนี้ก็คือรู้สึกว่าอุ๊ยมันแบบมันสามารถเข้าไปได้ อันนี้ feel เหมือนดูภาพยนตร์หรือแบบ ดูเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยเลยนะคะ แบบแล้วแต่ feel ว่าแต่ละคนแบบอ่านแล้วจะรู้สึกยังไง แต่อันนี้เหมือนดูการ์ตูนเขาเรียกอะไรการ์ตูนสืบสวนอยู่เลยนะคะ แต่ในเวอร์ชันนิยายก็แบบจินตนาการไปนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มทำการเริ่มทำการ spoil เลย ก็ขอสรุปสั้นๆนะคะ ตัวละครนะคะ ก็จะมีด้วยที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว มีพี่เขยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาว แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าว แล้วก็ใครอีกวะ แล้วก็เป็นแฟนแฟนเก่านะคะ ของเจ้าบ่าวนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งจะบอกว่าแต่ละคนนะคะ ก็จะมีความแค้นเป็นของตัวเองนะ ก็ อันนี้ไว้ท้ายๆดีกว่า แต่เรามาจะเริ่มเรื่องราวก่อนละกัน ก็คือเหมือนก็คือแบบเออเจ้าบ่าวตายในวันแต่งนะคะ ไม่ใช่เจ้าสาว คือปกเป็นเจ้าสาว แต่เจ้าบ่าวมองนะคะ ทุกคน เออ เรื่องนี้นะคะ เจ้าบ่าวมอง ทีเนี้ยก็ตาย แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบมีเรื่องที่น่าสงสัยเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเหมือนก็เจอศพแฟนเก่าของพระเอกเหมือนกัน อะไรงี้ ก็เลยแบบ เอ๊ะ เรื่องนี้มันชักจะมีเงื่อนงำแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เอียเจ้าสาวนะคะ ก็เป็นม่ายไปนะคะ แล้วทุกคนนะคะ ก็ต้องมาแบบหาคำตอบกันนะคะ มีทั้งเรื่องการโดนแบล็กเมล์ แล้วก็มีทั้งเรื่องการแบบว่าใส่ความ แล้วก็การยืมมือเพื่อฆ่านะคะ แบบซับซับซับซ้อน จุดๆๆๆมากเลย เราจะมาเข้าปมตัวละครแต่ละตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบต่อให้ฉันใบ้นะคะ ยังไงก็ยังไงก็ไม่สามารถเดาได้แน่นอนนะคะ เพราะทุกคนมีแรงจูงใจหมดเลย ก็ไปขบคิดกันเองนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มที่แบบจิ้มไก่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบเหลือแค่ว่าคุณจะกินมันหรือเปล่า ประมาณนี้ โอเคค่ะ ปมของเรื่องนะคะ แต่แต่ละตัวละคร ไอตัวที่มันตายไปแล้วเป็นคนเหี้ยค่ะทุกคน ก็คือแบบมีแต่แบบ เอ่อ สิ่งที่มันแบบ เออ สมควรแล้วที่มึงโดนเนี่ย อะไรเงี้ย ก็คือแบบ คือมันเป็นจุดขายอยู่แล้วนะคะ พวก เอ่อ แนวสืบสวนแบบเนี้ย ไอตัวละครที่มันตายอ่ะ มักจะมีอะไรที่แบบกวนบาทาหน้าหมั่นไส้หรือทำเรื่องเลวระยำต่ำช้าเอาไว้นะคะ มันก็เลยแบบโดนนะ อืม ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ก็ไปอ่านเอาเองนะคะ คือแบบทุกคนจะเกลียดตัวละครนี้เลยอ่ะ ทุกคนมันน่าหมั่นไส้มาก อือโอเคค่ะ ก็ผู้ต้องสงสัยของเรื่องนี้นะคะ จริงๆอ่ะ มันโปรยมาแค่สี่คน แต่จริงๆมีตั้งห้าคนนะทุกคน โอเค เริ่มจากเจ้าสาวก่อน เอเจ้าสาวเนี่ย ก็คือเป็นสาว innocent ใสซื่อ เป็นนักเขียนหน้าใหม่ ก็จะแบบ เออเป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นนักกวีทุกคน นักกวีก็เป็น feel เหมือนแบบเขียนความรู้สึกคำคมไปสักอย่างในกระดาษอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเอามาตีพิมพ์ประมาณนั้นนะคะ เออ นางกำลังดังเลย แล้วก็แบบมีจุดขายก็คือเกี่ยวกับความรักประมาณนั้นนะคะ เลยแบบ อุ้ยขายดี best seller คนที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวแฟนเก่านะคะ ของตัวคนที่มันตายเป็นที่เป็นแฟนเก่าเจ้าบ่าวนะคะ คนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยมากนะคะ น่าจะเป็นจำไม่ได้ว่าเป็นสัตวแพทย์หรือเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์กันแน่ แต่ก็คือทำงานอยู่ในโรงพยาบาลสัตวแพทย์นะคะ ซึ่งนางจะเป็นผู้หญิงที่แบบสวยมาก น่ารักมาก กินกล่องแก้วมากนะคะ แต่นางก็เปลี่ยนไปนะ เพราะว่านางอ่ะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเจอเรื่องหนักๆมานะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะ ก็เลยแบบเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือทีเดียว โอเค ต่อมานะคะ นอกจากจะมีแบบนี้แล้วก็จะมีตัวละครชายด้วยอ๋ออยู่กันนะ มีตัวละครหญิงอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรณาธิการนะคะ ซึ่งบรรณาธิการนะคะ ก็ค่อนข้างแบบเป็นตัวเชื่อมของทุกตัวละครนะคะ บรรณาธิการนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าเอิม เป็นผู้ร่วมงานกับตัวเจ้าบ่าวก่อนนะคะ แต่ทีนี้เจ้าบ่าวมันก็รวยแล้วไง มันก็เลยแบบออกไปตั้งบริษัทเองแล้ว ทีนี้ยายยายตัวบรรณาธิการเนี่ยก็ เปลี่ยนจากดูแลเจ้าบ่าวนะคะ ก็มารับงานดูแลนางเอกแทนที่แบบกำลังเป็นแบบนักเขียนที่แบบว่าไฟแรงนะคะ ดาวเด่นพุ่งแรงนะคะ ก็แบบกลายมาเป็นเหมือน feel เจ้านายปะ อันนี้พูดไม่ถูกเหมือนกันต้องเรียกว่าแบบ feel ไหน แต่เป็นบรรณาธิการอะเลยแบบ get feel ไม่ออกนะคะ แต่แบบ feel อืมนางจะมีหน้าที่ในการตามงานนะคะ แล้วก็ดูแลนางเอก ซึ่งยายบรรณาธิการเนี่ยก็จะเป็นพี่สาวของเพื่อนนางเอกอีกทีนะคะ เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เออ มันแบบขยุกขยุยนะคะทุกคน โอเค ต่อต่อจากตัวบรรณาธิการนะคะ ก็จะเป็นตัวเพื่อนสนิทพระเอกนะคะ ซึ่งเรากดขี่สารพัดนะคะ แบบไอตัวนี้จะว่าน่าสงสารก็สงสารได้ แต่ก็รู้สึกว่าก็เลวพอๆกับพระเอกเลยอะรู้สึกไม่ใช่พระเอกสิเลวพอๆกับเจ้าบ่าวเลย รู้สึกรู้สึกไม่ชอบตัวละครนี้เช่นกันนะ รู้สึกอ่านแล้วไม่ชอบ ไม่ชอบเฉยๆนะคะ ทุกคน ทุกตัวละครมันมีด้านที่แบบแย่ ต่อมาจะเป็นตัวละครพี่ชายนะคะของตัว ยายเจ้าสาวนะคะ แต่อันนี้นะคะ ขอคำเตือนไว้ก่อนนะว่า อันเนี้ยเขามีการแบบทิ้งปมนะคะ เป็นปมก็คือพี่น้องรักกันเองนะคะ ซึ่งเป็นดราม่าของเรื่องนี้เลย ก็ ขอแบบเออโอเค เริ่มเรื่องได้นะคะนั่นตัวละครแล้วก็คือเหมือนกับว่าเหตุผลที่ยายเจ้าสาวนะคะ อยากจะแต่งงาน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากจะถลำลึกไปกับแบบความสัมพันธ์ที่มันแปลกประหลาดนี้อีกแล้วนะคะ ตัวพี่ชายก็อกหักอื้อนะคะ แต่พอแต่ตัวพี่ชายก็ไปได้รู้ความลับบางอย่างนะคะ ที่ทำให้รู้ว่าเออ น้องสาวอาจจะแบบ เจอเรื่องที่แบบไม่ดีแน่ๆนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นคือพี่ชายแบบพาไปดูเจ้าบ่าว แล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยก็รู้สึกแบบเอ้ยเรื่องนี้มันแบบดูดูไม่น่าไว้ใจเลยอ้ออะไรเงี้ย แต่ตัวพี่ชายของเจ้าสาวนี่ก็ไม่ได้ดีนะ ไม่ได้ดีอะแบบ ทุกตัวหน้าหมันนะทุกคน อุ้ยโทษ ตัวที่แบบดูเลวน้อยที่สุดนะคะ ในเรื่องส่วนตัวรู้สึกว่า เป็นตัวเยเจ้าสาวนั่นแหละ เออ แบบดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรว่าอยู่ๆก็มาเจอเรื่องเฮงซวยอะประมาณนั้นนะทุกคน อืม ก็จะแต่งงานส่วนบรรณาธิการเนี่ยก็สนับสนุนนะคะ อย่างดี เพราะว่าก็อยากจะให้แบบ เออตัวตัวใครวะ ตัวตัวเจ้าสาวเนี่ยหลุดพ้นจากแบบสิ่งเหล่านี้ทันทีแบบ อยากให้แบบหลุดออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าพูดงงๆก็ขอโทษเพราะว่าแบบ เออเล่าไปฉากๆเนาะแบบในหัวนะ โอเค ทีนี้นางก็กำลังจะไปแต่งงานนะคะ ทุกคนก็จะแบบ feel ไปบ้านเจ้าบ่าวเนาะเพื่อเตรียมฤกษ์การแต่งงาน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็แต่ว่าลึกๆแล้วบรรณาธิการก็ไม่ได้อยากให้ตัวแบบ ก็ไม่ได้อยากให้ตัวเจ้าสาวนะคะ ไปแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นักหรอก เพราะว่าเอ่อผู้ชายคนนี้ก็ก็คือแบบนางก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอ่ะก็แต่ว่าแบบก็ไม่ได้อยากให้นางเอกมันแบบไปรักพี่น้องของตัวเองถูกปะเออ ก็เลยแบบ โอ้เอาว่ะก็ก็แบบไม่รู้จะไปทางไหนแล้วในเมื่อมันมาทางนี้แล้วก็ไปที่สุดแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ทุกคน โอเค ส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ คือภายนอกจะแบบคีปลุกเป็นคนดี แต่จริงๆอ่ะมันแบบเก็บกด มันโดนโขกสับ โดนแบบ feel ลูกกระจอกของพระเอกอะทุกคนประมาณนั้น แบบตั้งแต่สมัยแบบที่มันกำลังตั้งตัวอะไรเงี้ย เออ แล้วพระเอกไม่ใช่จำคำว่าพระเอกแล้วไอตัวเจ้าบ่าวมันก็แบบเคยช่วยเหลือค้ำจุนแล้วก็เป็นเพื่อนในเชิงธุรกิจไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบ เออจำใจต้องอยู่นะคะ เพื่อผลประโยชน์ไม่ได้แบบเป็นเพื่อนที่รักกันนะ ประมาณนี้เออ ทุกคนว่ามันชุลมุนไหมฉันว่าชุลมุนมาก ส่วนนี้แฟนเก่าของเจ้าบ่าวก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ทุกคน ก็คือนางก็ชอบไม่ใช่แค่ชอบแหละ คือรักเลยแหละแบบคลั่งรักเลยแหละ แบบรักมากอะ่ะ คือแบบเหมือนคบกันมานานแล้วอยู่ๆก็โดนเทอะทุกคน แล้วแบบอยู่ๆก็ไปแต่งงานกับคนอื่น เนี่ย เออเฮียปะล่ะ เออ ก็แบบแนะนำนะคะให้ไปอ่านนะคะ มันมีปมสลับซับซ้อนอีกนะคะ ที่แบบเราขออนุญาตยังไม่สปอยไม่เปิดเผยละกัน เพราะเรารู้สึกว่าเอิมเดี๋ยวอรรถรสของเรื่องมันจะไม่เข้มข้นนะคะ ความเร็วของพวกมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีอีกนะคะ แล้วเราก็จะดับดำดิ่งดำดุมดำดุมดำดำดิ่งนะคะ ไปสู่ความอ้างว้าง ความสับสน ความวุ่นวาย ความโกรธ ความแค้นนะคะ แล้วก็ ความงุนงงของเรื่องนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ก็ขอฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ด้วยนะ แนะนำจริงๆว่าอยากให้แบบคนที่แบบหาอ่านแนวสืบสวนนะคะ ได้อ่านดู เพราะว่าเป็นเรื่องที่ก็จัดได้ว่าเข้มข้น แล้วก็มีความซับซ้อนระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งที่แบบคนที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร หัดอ่านแนวสืบสวนนั่นก็คืองง แต่ก็ไม่ได้งงเกินกว่าที่แบบจะพยายามรับทราบนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ดี ราคาปกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ นี่ มีขายทั้งใน Shopee นะคะ แล้วก็มีในอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ TikTok Shop นะคะ หรือจะส่งทุยสั่งทางเพจ Facebook ก็ได้ หรือบางร้านหนังสือบางร้านเขาก็คงมีขายนะคะ มีอีกเล่มนึงที่เป็นหนังสือซีรีส์ชุดนี้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องใครฆ่าเธอ แต่ว่ายังไม่แบบ ยังไม่ได้อยากอ่านช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยไปตามอ่านก็แล้วกันนะคะ ก็คือแบบ อืม ดีนะคะ ก็รู้สึกว่านักเขียนท่านนี้อาจจะแบบติดตามงานของเขาต่อไป เพราะว่าดีจริงๆนะคะทุกคน อืม นอกจากอันนี้นะคะ ก็ อืม เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นนิยายรักนะคะ เพิ่มเติมนะคะ หลังจากนี้เนาะ ก็รอติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นเล่มไหน แต่ก็คงรู้แหละว่าเล่ม ว่าเล่มไหนอะทุกคน เออ ก็ว่างๆนะคะ ก็จะแบบมานั่งรีวิวให้ทุกคนฟัง ถ้าเล่มไหนที่แบบมันไม่ใช่หนังสือแบบนี้ ก็คงจะต้องมีการรีวิวอีบุ๊กซะบ้างแล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่านิยายทำมือบางเล่มมัน มัน มันหาไม่ได้แล้วอะ ก็คงแบบจะต้องไปตามอีบุ๊กแทน ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะจอยไปกับเรา แล้วก็ใครมีหนังสือที่แบบว่ามันน่าสนุกนะคะ น่าอ่าน น่าสนใจ มีความพลิกแพลงอ่านแล้วพลิกอ่านแล้วช็อกอ่านแล้ว <gasps> อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ ทิ้งชื่อเรื่องเอาไว้ได้นะคะ หรือใครที่แบบว่า โอ้ เล่มนี้อะไรยังไงคือก็ไม่แนะนำให้สปอยนะคะ ทุกคนแต่แบบก็สามารถมาเมาท์ได้นะคะ ว่าเรื่องนี้นะคะ ให้กี่คะแนนเข้มข้นไหมสำหรับคุณหรือสำหรับคุณรู้สึกยังไง ก็มีการแบบ คุยกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Happy with Reading นะคะทุกคน